เรียกได้ว่ากลายเป็นดราม่าบนโลกออนไลน์เป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ หลังจากลูกค้ามีการสั่งซื้อของโปรโมชั่น เก้าจุดเก้า จาก Facebook Fanpage สอดอ Style แต่ผ่านมา หนึ่ง เดือนกลับยังไม่ได้รับสินค้า แถมยังมีการเตรียมโพสต์โปรโมชั่น สิบจุดสิบ ในวันที่ หกถึงสิบ ตุลาคมที่จะมาถึงนี้อีกด้วย ล่าสุดทางเส้นได้ อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง เจ้าของเพจสอดอ Style ออกมาชี้แจงแล้วว่าการจัดส่งสินค้าล่าช้า เนื่องจากคิวการผลิตไม่ทัน โดยยืนยันว่าจะเริ่มจัดส่งสินค้าในวันที่ เจ็ด ตุลาคมนี้ บริษัทจัดแคมเปญ เก้าจุดเก้า สิบจุดสิบ ปกติ ส่วนของ เก้าจุดเก้า ทางเราได้แจ้งลูกค้าในรายละเอียดทางแชทไว้ทุกคน ขออนุญาตจัดส่งวันที่ เจ็ด เป็นต้นไป คือวันจันทร์นี้ เพราะคิวการผลิตโรงงานไม่ทันจริงๆ ในเดือนกันยายน ส่วน สิบจุดสิบ จะจัดขึ้น ห้า วัน คือวันที่ หกถึงสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีเวลาจำกัดค่ะ เป็นเพียงการตลาดแคมเปญเท่านั้น ปัญหาตอนนี้คือลูกค้าเริ่มตามของแต่จริงๆ แจ้งวันเริ่มจัดส่งคืออาทิตย์ที่จะถึงชัดเจน ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ ตั้งแต่จัดมาไม่เคยมีปัญหาโกงลูกค้า และถ้ามีปัญหาจะตกหล่นน้อยมากๆ ส่วนเรื่องทำไมลบโพสต์ เวลาโพสต์จะมีมิจฉาชีพในรูปแบบโปรไฟล์สอดอเหมือนมีเพจเหมือนกับเพจเราทักลูกค้า เราทำการบล็อกก็ไม่พอมีลูกค้าโดนเยอะเลย ต้องลบลบโพสต์โพสต์ค่ะ การที่เราลบโพสต์ในเพจ ซึ่งเราทำแบบนี้ทุกครั้งที่ทำแคมเปญเพื่อปิดกั้นปิดรอบ และ print label ของผู้สั่งตามในรอบแต่ละรอบ และปิดจบโพสต์นั้นไม่ให้ลูกค้าเข้ามา F เพิ่มอีก และให้ลูกค้าคอยติดตามโพสต์ต่อไปแทน ไม่ได้มีเจตนาหนีลูกค้าแต่อย่างใด ขออภัยในความล่าช้ามาณที่นี้ด้วยนั่นเองค่ะ